นี่เป็นการตัดสินใจที่แบบคุ้มที่สุดในชีวิตแล้วเหมือนปลดล็อกในสิ่งที่แบบเราติดค้างในใจมานานความมั่นใจมีเพิ่มมากขึ้นแบบเยอะมากๆครับรู้อย่างนี้น่าจะแบบทำมาตั้งนานแล้ว สวัสดีครับเคนนะครับผม มารีวิวตัดหน้าอกนะครับ6 สัปดาห์ที่ผ่านมากับคุณหมอนิวนะครับผมมีความกังวลตั้งแต่เด็กแล้วครับรู้สึกว่าแบบเรามีหน้าอกที่มันแบบยื่นออกมาผิดรูปผิดแบบแล้วเราไม่สามารถที่จะแบบถอดเสื้อในที่ public ได้หรือว่าแบบไปทะเลไปอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่เสื้อตลอดรู้สึกแบบความมั่นใจแบบน้อยน้อยกว่าคนอื่นเยอะมากแล้วก็เหมือนเป็นปมอันนึงนะครับก็อยากจะทำให้มันเกิดขึ้นก่อนที่เราจะไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ทำเพราะว่าตอนนี้อายุก็เยอะขึ้นแล้วด้วยแล้วเราก็แบบอยากจะสักครั้งหนึ่งที่แบบว่ารู้สึกมั่นใจกับตัวเองแล้วก็รู้สึกแบบอยากจะหุ่นดีเหมือนคนอื่นเขาอย่างเงี้ยครับเข้าไปที่ห้องผ่าตัดนะครับก็มีวิสัญญีนะครับคอยดูแลเกี่ยวกับเรื่องให้ยาสลบนะครับตรงนี้ผมก็ค่อนข้างมั่นใจเลยว่าเป็นมืออาชีพมากแล้วก็ไม่เหมือนที่อื่นด้วยตรงนี้เนี่ยคือพอดมยาสลบเข้าไปปั๊บ3 2 1คือนี่คือหลับไปเลยในความรู้สึกเรานะครับแบบไม่ถึง1นาทีครับก็ตื่นขึ้นมาอีกแล้วพอเราได้ทำแล้วเนี่ยมันก็เหมือนปลดล็อกในสิ่งที่แบบเราติดค้างในใจมานานแล้วก็รู้สึกว่าความมั่นใจมีเพิ่มมากขึ้นแบบเยอะมากๆครับแล้วก็ ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวรู้อย่างนี้น่าจะแบบทำมาตั้งนานแล้วส่วนเรื่องของแผลผ่าตัดนะครับอันนี้จะเป็นแผลแบบเล็กมากอยู่ตรงใต้ปานนมเนี่ยครับผมซึ่งตอนผ่าตัดเสร็จแล้วก็เอาไอตัวที่รับออกเนี่ยครับก็แทบจะมองไม่เห็นละแล้วพอยิ่งผ่านไปประมาณ 2-3 อาทิตย์เนี่ยคือผมมองไม่เห็นละว่าแผลมันอยู่ตรงไหนสำหรับกับคุณหมอนิวนะครับก็ได้คุยเบื้องต้นคร่าวๆคุณหมอให้กำลังใจในการผ่าตัดว่ามันใช้เวลาน้อยมากตรงนี้ความกังวลหมดเลยเพราะว่าพอได้คุยเรารู้สึกสบายใจขึ้นแล้วก็คุณหมอมีประสบการณ์เยอะแล้วก็มี case study ให้ดูก็เลยมั่นใจกับคุณหมอนิวครับผมแล้วพอผ่าตัดออกมาก็ happy กับผลมากๆจริงในส่วนของ after care นะครับที่นี่คือดีมากคือหลังจากที่ทำเสร็จแล้วมีบริการนวดทำให้ตรงที่มันแข็งใต้ปานนมเนี่ยครับเป็นปกติเลยเหมือนไม่ได้มีการแบบผ่าตัดเกิดขึ้นแล้วก็มีการฉายแสงที่จะช่วยทำให้แบบว่าตรงเนี้ยสามารถกระชับแล้วก็กลับคืนสู่ปกติได้เร็วขึ้นถ้าจะให้คะแนนคลินิกเนี้ย โห ผมคงแบบว่าให้ทะลุประหลอดไปเลย <laughs> เพราะว่ามันดีเกินร้อยจริงๆครับสำหรับท่านไหนที่ยังแบบกังวลหรือว่าแบบยังคิดอยู่นะครับว่าควรหรือเปล่าที่จะทำผมบอกเลยครับว่าโคตรคุ้มกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่ผ่าตัดไปแล้วครับคุ้มที่สุดในชีวิตของเราครับกับเงินที่เสียไปตรงนี้ผมอยากจะบอกเลยว่ามาเถอะครับอันนี้แบบรับรองจะไม่เสียใจจริงๆ